นะครับเดี๋ยวเรามาดูเรื่องราวของนางงามกันดีกว่านะครับเมื่อปีแล้วเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งปีที่มีปัญหากันหลากหลายเวทีเลย
ครับ อืม
นะครับวันนี้ครับเดี๋ยวเราจะมีกูรูนางงามอย่างคุณหนุ่มนะครับมาพูดคุยถึงประเด็นนี้กันครับ เรียกได้ว่านะครับปีที่แล้วก็เป็นปีที่เวทีขาอ่อน Miss Universe Thailand เนี่ยมีปัญหามากที่สุดเลยก็ว่าได้ครับก็มีการโดนกระแสวิจารณ์จากแฟนนางงามถึงความไม่เหมาะสมของตำแหน่งซึ่งพี่หนุ่มกูรูนางงามคนนี้นะครับก็ได้เผยว่าปีนี้ทางกองประกวดก็เตรียมปรับแผนการดำเนินงานใหม่โดยมีคุณแดงสุรางเปรมปรีนะครับผู้อำนวยการประกวด Miss Universe Thailand ก็เตรียมจะวางมือดันให้หลานสาวคุณออนชิชยานะครับกานสูตรเข้ามาดูแลกองประกวดแทนครับ
ทีนี้เท่าที่พี่ทราบมาก็คือว่า ทางคุณสุรางค์เปรมปรีเนี่ยกำลังค่อยๆวางมือ ก็จะเป็นคุณออน คุณออนซึ่งเป็นหลานสาวเนี่ย มาเป็นเหมือนกับว่ามาเป็นตัวตายตัวแทน หรือว่าอาจจะทำควบคู่กันไป ซึ่งการที่มีคนรุ่นใหม่ แล้วก็เป็นบุคคลที่เป็น fashionista คนหนึ่งเข้ามา ช่วยแล้วก็หรือว่าเข้ามามีส่วนร่วมในการประกวดในปีนี้หรือปีถัดไปเนี่ยพี่เชื่อว่าการประกวด Miss Universe Thailand เนี่ยเราน่าจะได้ตัวแทนที่เหมาะสม ตัวแทนที่น่าจะไปแข่งกับต่างประเทศได้ แล้วก็ในการประกวด Miss Universe Thailand เองเนี่ยพี่คิดว่าน่าจะพัฒนาแบบก้าวกระโดดด้วยฝีมือของคนรุ่นใหม่ฮะ
นะครับก็พูดกันไปนะว่าเดี๋ยวรอดูปีหน้าแล้วกันว่าสุดท้ายเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างแล้วใครจะมาเป็นคนแทน
อืม แต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะครับว่าวงการนางงามนี่ก็สร้างสีสันให้กับสังคมไทยมานานเลย
ใช่นะครับเขาบอกว่าแฟนนางงามไทยเนี่ยไม่แพ้ชาติใดในโลกนะเราไปเชียร์กันอะไรเงี้ยโหมันจริงนึกว่าเชียร์บอลบางที
อ่า ถูกต้องครับลุ้นกันเหมือนลุ้นบอลเลยนะ
<laughs> ใช่